ทริปนี้ นี่โอ้โหดู โอ้ นี่แค่เคาะนะ มาดูฝุ่นในทริป คาราวาน เชียงขวางซำเหนือของบก.นะครับ พกไปสองอันครับ อันนี้ฝุ่น ที่อยู่ หลังกอง ส่วนหน้ากรองอย่างสะอาดมาก นะครับฝุ่นไม่ได้เล็ดลอดเข้ามาเท่าไหร่ นะครับเพราะมีน้ำยาดักฝุ่นของ BMC นี่ครับ ผมมีสองอันนะครับ อันนี้อันเก่า นี่ครับ เคลอะทั้งคู่เลยเห็นไหมครับ ฝุ่นเยอะทริปนี้ อันนี้อันเก่านี่ซื้ออีกอันหนึ่ง ใช้สองอัน นะครับ เยอะขนาดไหนดูเคาะออกมานี่โอ้โหเป็นผงๆเลยครับ โอ้โหดูครับ เยอะขนาดไหนครับจะไม่ตันได้ไงครับ ดูนะครับเยอะไหมฮะ นี่แค่เคาะนะครับฝุ่นเยอะมากอ่ะ เราจะจัดการ ทำความสะอาดครับ ด้วยน้ำยา BMC ฉีดเข้าไปครับ เดี๋ยวเคาะก่อน ดู โอ้โหแค่เคาะก็ สดชื่นแล้วดู ทริปนี้ นี่โอ้โหดู โอ้ นี่แค่เคาะนะ นี่ครับโครงสร้างตรงนี้มันแข็งแรงครับ เป็นซิลิโคน เดี๋ยวเคาะก่อนเดี๋ยวค่อยล้าง โอ้โห มันจะไปเร่งออกได้ไงครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็พก สองกอง กองศูนย์อีกหนึ่ง เยอะจริงๆเพียบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ ใช้น้ำยาครับฉีดครับ หมดละเดี๋ยวไปสั่งซื้อใหม่อีกโอ้โหแทบไม่ออกเลยตัว ก็ใช้น้ำยาของ BMC นี่ครับฉีด นี่ครับ แล้วเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาด กรองของตัวขวานี่ สภาพน่าจะหกปีแล้วครับ อันนี้เพิ่งซื้อมา สองอัน ก็ชโลมทิ้งไว้ ให้ทั่วแล้วเดี๋ยวไปล้างน้ำออก งานต่อมาก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็ผึ่งให้แห้งครับ นี่ครับ งานต่อมาเราก็พ่นครับ สารเคลือบนะครับ ของพ่นบางๆไป แล้วเดี๋ยวให้มันไปซึม นะครับ เดี๋ยวมันก็ซึม ไปตามใยผ้าต่างๆอันนี้ของเก่า มันมีสองอัน อันนี้เราก็ต้อง หมดก็ต้องมีการซื้อครับ ดักฝุ่นอ่ะพูดง่ายๆ แล้วก็ผึ่ง ผึ่งให้แห้งโดยที่ ไม่ได้ตากแดดนะ ประมาณนี้ ใช้ตัวนี้ BMC แล้วก็ผึ่งให้หันอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะซึมมาอีกข้างหนึ่ง นะครับ ถามว่าฝุ่นเยอะไหมก็ประมาณนี้ครับพอได้อยู่นะครับนี่ครับ โอ้โหนี่หนาๆเลยนะครับนี่หนาๆเลยครับนี่นะครับ หนาๆเลยครับนี่ครับหนาๆเลยครับ ประมาณนี้ครับฝุ่น